นะจะไปใกล้นะ ปู่ลงวางปู่ลงเลย
พี่พยายามจับมือ
อ๋อไม่ให้หงาย
ตอนนี้ปู่อนันตนาคราชนะครับ
น้อย
ได้ประทับทรงผ่านร่างท่านอาจารย์
เปิดฝา เปิดฝากล่อง
เพื่อทำพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลนะครับ
เปิดฝากล่องให้ผม
ซอสที่อยู่นี่
พี่ครับเดี๋ยวครับเก็บเชือกพี่ หมอแป๊บนึงครับ จับกลับเข้ามาแล้วลูก จับ ผ่าน จับ
พี่นาฏเจิมนี่หนึ่งห้องเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
หมดแล้วกลับครับ โอ้ เครื่องย้ายทางออก
ย้ายทางออก
ย้ายทางออก น้อยๆเอาทางออก ทางออก
น้องเขา ผลไม้ปลูก กัน ไม่ของปู่
ที่หลังด้วย
เอาคนของเราเข้ามา
ตั้งแถว
สั่งคนอื่นไม่ต้อง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับไวๆครับ
เข้าเลยครับ
มาไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
ครับไม่ต้องนั่ง
ย่อขา
ออกย่อขาแล้วออก
เลยครับ
ย่อขาแล้วหันออก
ออกไปดูด้วย
มาตามเข้ามาเข้ามา
แว่นตานะถอดแว่นตานะครับ
หน้าครับเงยหน้าชนมือครับ คิดเลยครับเงยหน้าชนมือครับ
แถวเร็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 ว
เร็วเร็วชิดมาชิดมา
เงยหน้าชนมือนะครับ
ตอนนี้
ย่อเงยหน้าชนมือ
ปู่อนันตนาคราช
เงยหน้าชนมือนะครับทีหลังก็ได้
เจิมหน้าให้กับ
ส่งที่มือส่งที่มือ
ลูกศิษย์ที่มาร่วมงานบุญในวันนี้นะครับถือว่าโชคดีมากครับ
เงยหน้าชนมือ
ให้เติมเลยส่งที่มือส่งมาที่มือเลย
คิดเลยครับเงยหน้าชนมือ
ได้มาพบ
เจอเลย เงยหน้าชนมือ
เร็วๆครับเร็วๆนะฮะ ถอดแว่นตานะครับถอดแว่นตานะครับ
เงยหน้าชนมือครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วถอดแว่นเลยครับใครใส่แว่นถอดด้วยนะครับ
ให้กับ
เงยหน้าชนมือนะครับ
เลยครับ
ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้
เงยหน้าชนมือเงยหน้าชนมือ
เข้ามาครับเข้ามาครับช่างภาพเข้ามาครับ
เงยหน้าชนมือ สายผู้คิดไอ้หนูเร็วเลย
ทีมงานออร์แกนิกทีมงานโนวา
ไปไวแถวแถวชิดเร็วๆเลยครับ
เร็วไวเลยเดี๋ยวเหนื่อย
แถวเดินตามมาเลยครับเดินตามเร็วเลยครับ
บอกแถวเร็วชิดบอกแถวชิดให้หน่อย
คิดเลยครับไอ้หนูไม่
เร็วๆครับ
ขยับตามมา
ต้อง
เร็วๆนะครับ
ไวๆเลยนะครับ
ก่อนเลยชนหน้าเจอหน้าผากอย่างเดียวก่อน
ลุงถอดแว่นก่อนนะเดี๋ยวเกี่ยวแว่นหลุดนะ
ถอดแว่นเลยครับถอดแว่น
ถอดแว่นก่อนเดี๋ยวแว่นจะเกี่ยวหลุดนะครับ
ถอดแว่นเงยหน้าชนมือ
เข้ามาใกล้มาใกล้ใกล้
แต่เราออกเลยครับ แต่ออกเลยครับ
คิดเลยคิดเลย คิดเลยครับใครที่ใส่แว่นถอดด้วยครับเงยหน้าชนมือนะครับ
เอาไปบ้านเร็ว
อย่านั่งนะครับเงยหน้าชนมือเร็วเร็วเดี๋ยวออกเงยหน้าชนมือไปก้มงั้นเจอไม่โกงหรอก
เลยครับเลยครับ
เร็วเร็วเร็ว
ใกล้มาใกล้มาใกล้
เดินเร็วๆครับ
เร็วเร็วเหนื่อยจะไป
เดินเร็วครับเดินเร็วครับ
แถวชิดๆเลยครับ
เหนื่อย เร็ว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 
ออกเลยครับ ออกเลยครับ ออกเลยครับ
แว่นนี่ถอดเลยคุณนะถอดแว่นเลยใส่แว่นเนี่ยถอดเงยหน้าชนมือ
เดี๋ยวจะไปเกี่ยวแว่นครับ
เร็วเลยครับเร็วเลย
ไวๆครับเข้ามาใกล้ๆ
เงยหน้าชน
ไวเลยครับ
เร็วๆเข้า
มือเร็วเร็วเร็ว
ไวเลยครับไวเลยครับ
มาใกล้ๆ
เร็วเร็วเหนื่อย
เข้ามาไวเลยครับ
เร็ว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 เหนื่อยเร็ว
ไวเลยครับไวเลยครับ
เร็ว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 
ไวเลยนะครับไวเลยนะครับ
เร็วเร็วเร็ว คนสุดท้ายแกเร็วเลย
แข็งแข็ง
เร็ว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 
ได้แม่มันยังไงก็ไม่รู้
เร็ว